หาดงามยามเย็น เหมือนเช่นข้างมา คู่ชื่นชีวา แล้วรังราแจ่มใส ผิดเพียงวันนี้ น้อพี่แสนไกล แม้มีพี่ใกล้ คงได้พลอยชม หมู่เรือใบน้อย ทยอยเข้าฝั่ง ดังนกคืนรัง เห็นแล้วช่างคืนคม พี่เคยเชยชิด สมจิตพิรม เหมือนวิมานร่ม ไม่สมดวงใจ รมกลืนกลืนหวนหวนฟังดังเพลงที่พี่กล่อม อารมณ์จึงโน้มถึงพี่ผู้มีแต่ฟังใจ ลมโชยโปรยพรมเหมือนดังพี่ชม สุขสมเพียงระเมอไป มองดูทางไหน ชื่นใจดังมีพี่ชิดเชย โนนทิวมาพร้าว ไว้เราคืนแคลง ได้ร่มบันแรง เหมือนดังแท่งพี่เอ๋ย โปรดมาเถิดนา เพราะว่าเหมือนเคย เหมือนคำที่เอ่ยเฉล รอยมา จำได้ไหม ถึงใครคนหนึ่งซึ่งคุณสมัครเป็นทาสดวงใจ เห็นเดือน12น้ำนองตลิ่ง อกคุณแอบอิงอกยิง
คุณผู้ชมค่ะช่วงที่3ของรายการนะคะ พลอยมีแขกรับเชิญค่ะ ชื่อคุณพริมนะคะ มโนวัชรนินค่ะนะคะ บริษัทวินออโต้ค่ะ ศูนย์บริการล้างรถซึ่งนั่งอยู่กับพลอยตอนนี้แหละนะคะสวัสดีค่ะคุณพิมค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพิมค่ะ ศูนย์ล้างรถของคุณพิมเนี่ยค่ะอยู่ตรงไหนคะช่วยอธิบายให้
ค่ะ ค่ะอยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจทางหลวงหนองมนนะคะเลขที่604ถนนสุขุมวิทค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นอาคารสีม่วงหมดเลยนะคะแล้วก็มีบ้านคุณพิมพ์คอฟฟี่โฮมด้วยค่ะ บริการทางด้านกาแฟและเบเกอรี่เล็กๆน้อยๆนะคะ
ล้างรถนะคะคุณพิมพ์ล้างด้วยเคลือบด้วย
ค่ะ
ค่ะ มีอะไรอีกบ้างคะ
ก็มีสปารถทรีทเมนต์รถขัดเคลือบสีซักเบาะพรมครบวงจรเลยค่ะ
ครบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ลูกค้าวันนั้นที่เข้าไปเนี่ยค่ะ พลอยเองนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ไปใช้บริการของคุณพริมอยู่เหมือนกันนะคะ ดีมากเลยค่ะ นะคะออกมาเนี่ยรถเก่าๆเนี่ยค่ะ มันคือรถพลอยเนี่ยต้องบอกว่ารถใหม่แต่เหมือนรถเก่าค่ะใช้ สมบุกสมบันมากแต่พอเข้าไปที่ อู่เขาแล้วเนี่ยนะคะออกมาเนี่ยเงาแวบเหมือนรถใหม่เลยค่ะนะคะ
ค่ะ
ราคาค่ะ
ราคาเริ่มต้นจากล้างเคลือบเริ่มต้นที่400บาทจนถึง5,000บาท
โอ้
ค่ะ เพราะว่าล้างเคลือบสีเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อป้องกัน protect สีผิวรถให้เงาให้ใหม่
ค่ะ
และการทำทรีทเมนต์รถหรือสปารถเนี่ยก็เหมือนเราทำสีผิวเราผมเราให้ดูดีถามว่าจะแค่สวยหรือแค่เงาไหมไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียว ช่วยให้ชะลอการเกิดริ้วรอยป้องกันคราบยางมะตอยมูลสัตว์และไอทะเลของกรดเกลือ
อืม
ค่ะไม่ให้รถเราสีด่าง แล้วก็ให้ความสดชื่นด้วยความสะอาดด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะคงจะเหมือนคนนะฮะเพราะว่าคนเนี่ยถ้าจะรับการดูแลที่ดีก็ยังสดชื่นอยู่ใช่ไหมคะคุณพิมพ์
ค่ะ
รถนี่ก็เหมือนกัน
อือหือ ให้เขา protect เราหมายถึงว่าพาเราไปนู่นนี่นั่นเราก็คืนกำไรให้กับเขาบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
โอ้เป็นอะไรที่ดีนะคะท่านผู้ชมค่ะใกล้ๆแค่นี้เองค่ะ จากหนองมนไป
สองไฟแดงค่ะ
สองไฟแดง เยื้องๆกับทางหลวงไหมคะ
ตรงกันข้ามเลยค่ะ
ตรงข้ามนะคะ
ตรงข้ามทางหลวงหนองมนค่ะ
ค่ะ บริการตั้งแต่กี่โมงคะ
บริการตั้งแต่ 8:30 ถึง 6:30 แต่มกรานี้จะบริการตั้งแต่ 8:30 ถึง 2 ทุ่มค่ะ
ค่ะ มันมีอย่างนี้ท่านผู้ชมค่ะถ้าสมมติท่านไม่อยากจะไปด้วยตัวเองใช่ไหมคะก็โทรไปหาคุณพิมพ์
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะบริการไปรับรถส่งรถถึงบ้านเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยพลอยเองอะเรียนตรงๆนะคะว่าเป็นคนขี้เกียจมากค่ะท่านพลอยก็โทรค่ะบอกคุณพิมพ์คะมามีใครมารับรถไปได้ไหมคะอ๋อพี่ขาคอยอยู่ตรงนั้นแหละค่ะแล้วเดี๋ยวพิมพ์จะไปเอง
ค่ะ
นะคะเป็นอะไรที่น่ารักมากค่ะนะคะส่วนด้านราคาก็ไม่แพงค่ะออกมาแล้วพอใจ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นสิ่งที่พอใจค่ะนะคะ โดยเฉพาะ ขณะที่ท่านไปนั่งรอรถอยู่สมมุติถ้าท่านไปด้วยตัวเอง คุณพิมพ์ก็จะมี
กาแฟค่ะ
ค่ะ
กาแฟเบเกอรี่
ห้องสีม่วงค่ะท่าน ห้องสีม่วงซึ่งพลอยว่ามันหวานน่ะ นะคะโดยเฉพาะวันนี้เจ้าของก็แต่งสีม่วง
ค่ะ ค่ะ
ชอบสีม่วงหรือเปล่า
ชอบสีม่วงค่ะ
ค่ะคุณพิมพ์คะ ทราบข่าวว่าอยากจะ ฝาก ไปถึง หมอที่นวดฝ่าเท้าใช่ไหมคะ
หมอนวดค่ะ ใช่ค่ะ
อยากได้ใช่ไหมคะ
อยากได้ค่ะ
เพื่อไปบริการ
ค่ะบริการเสริมค่ะ
อ๋อบริการเสริมนะคะก็ ท่านหมอนวดค่ะที่นวดฝ่าเท้านะคะถ้าท่านอยากจะ อยู่สบายๆนะคะห้องแอร์อย่างดีเลยค่ะที่ร้านคุณพิมพ์นะคะก็ติดต่อไปที่คุณพิมพ์ได้ค่ะนะคะตามเบอร์โทรศัพท์ช่วยบอก
ค่ะ 089ค่ะ540 6451ค่ะ
ค่ะ หรือถ้าไม่โทรไปนะคะจะไปด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ อย่างที่บอกค่ะเลยหนองมนไป2 กิโลนะคะท่านจะเห็นร้านสีม่วงค่ะ วินออโต้อยู่ขวามือนะคะก็ เข้าไปหาคุณพิมพ์ได้เลยนะคะ ค่ะแล้วพร้อมกันเดี๋ยวเราจะได้ฟังเสียงคุณพิมพ์ร้องเพลง
นึกเสียว่าสงสารค่ะ
นึกซิว่าสงสารสิคะท่านผู้ชมคะ
สงสารเธอค่ะ
สวยๆอย่างเงี้ยช่วยไปอุดหนุนกันนะคะเป็นบริการที่ดีมากๆค่ะ
เลยต้องเลือกเพลงนี้เลยค่ะพี่พลอย
น่าสงสารนะคะคุณทองหล่อค่ะนะคะเทพพิทักษ์ ซึ่งเป็นอะไร เป็นเหมือนเป็นเพื่อนค่ะนะคะจะมาทุกรายการทุกเสาร์ ไม่มีเว้นค่ะนะคะ ทำก่อสร้างด้วยร้องเพลงด้วยนะคะ ร้องเพลงนิราศเวียงพิงค่ะของ คุณทูลทองใจนะคะเชิญรับ ชมได้เลยค่ะ
ถามว่ารักแค่ไหน นับเม็ดทรายท้องทะเลก็รู้ ลมหายใจ ที่มีอยู่ คือความคิดถึงจากฉัน ถามจะเจ็บแค่ไหน หากเธอไปรักใครสักวัน ก็ลองนับดูสายฝนพรำนั่นคือน้ำตาจากใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญ แต่อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทันด้วยการลาจาก ถามกันสักกี่ครั้ง ก็ยังบอกเธออย่างนี้ ฟ้าทุกวันเปลี่ยนสี แต่ฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ เพราะโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ ถ้าเธออยากทำร้าย ก็เชิญ แต่อย่าเดินหนีไปจากฉัน นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทันด้วยการลาจาก นึกเสียว่าสงสาร อย่าลงทันด้วยคำว่าลาก่อน